เนี่ยจุดดำๆที่เห็นตามเนี่ยเนี่ยแมลงหมดเลยเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็
เออ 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 เออ
มันดีนะมันช่วยกินยุงให้เรา
ใช่ ปุ๊บเร็วมาก แต่ตัวนี้หางหางด้วนอ่ะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยแมลงตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบบางทีฉันชอบดูสัตว์ตอนมันกำลังฮันอ่ะมันเป็นอะไรที่ จริงๆคนก็ต้องเรียนรู้วิธีล่า
ไล่ไปดิ
ลุก จากจากสัตว์นะ
ไป กลัวกลัวหางขาด้วยตอนนี้อี
อ๋อเอาเอาไอ้ไอ้นี่แหละไอ้นี่ มองแมนหายเลย
ค่ะ
กำลังนะคือเหมือนกับสารคดีกำลังดูอยู่แล้วก็เห็นเบนมาเฮ้ย อยากจับแล้วเอาไปโยนตรงนั้นจริง
ร้องไห้กันเลยทีเดียว
ๆวางบนหัวโม
ถึงกับร้องไห้
น่ารักอ่ะ อยากรู้อยากรู้ว่าถังเบียร์กลัวอะไรอ่ะ
ไปไหนแล้ว
อยากรู้ว่าตัว อยาก
ดูพี่เบนซ์ดูพี่ดูพี่เบนซ์
อยากเห็นถังเบียร์กรี๊ดอ่ะ
พี่เบนซ์ก็ทำอะไร